ครับเช้าวันพฤหัสที่ 21 พค 2563 วันนี้นะครับอยู่กับลุงชาญกันที นะครับบ่อกุ้งในสวนปาล์ม นะครับวันนี้เราปล่อยกุ้งครับ นะครับบ่อนี้กลมคลิกเลยนะครับผีคอบ นะครับอยู่ในสวนปาล์มเลยนะครับไม่เกี่ยวกับใครตรงนี้นะครับ น้ำในสวนแล้วก็ไม่ว่าน้ำชายน้ำทิ้งนะครับเราจะใช้สวนหมดเลย นะครับเอากุ้งจากกาญจนาความครับมาปล่อยวันนี้บ่อนี้นะครับเนื้อที่ร่องรายนะครับลุงชาญลงไปนักมือฮิตวันนี้นะครับลง3 เส้น นะครับไปเลยลูกกุ้งนิดนึงนะครับ นะครับแข็งแรงมากกับดีดปึงปังปึงปังวัวเย้ยตากลางนะครับเนี่ยคือกุ้งกาญจนาครับ กุ้งแบบนี้จะโตดีครับ ถ้าเราจัดการดีบนพื้นฐานการจัดการดีนะครับ ลุงชาญชายซี่น้ำเทียมครับ ต้องใช้นะครับเลี้ยงน้ำจืดเพราะตรงนี้ไม่มีน้ำเค็มนะครับ ทุกน้ำเค็มมาใส่นะครับ6 รถ 10 โลนะครับได้ความเค็ม3ปล่อยล้านวันนี้นะครับน้ำประมาณ50 เซน นะครับต้องใช้ซี่น้ำเทียมและก็ตัวแอนจี้โปรนะครับในการควบคุมแพลงก์ตอน เลี้ยงน้ำจืดถ้าไม่คุมแพลงก์ตอนนะครับต้องบอกได้เลยว่าขี้ข้าวเอาหมดครับวันนี้ต้องคุมแพลงก์ตอนให้เป็นนะครับ นี่คือลูกกุ้งของกาญจนานะครับ ระยะพี่13กับช่วยพอดีครับอย่าปล่อยให้พี่ใหญ่เกินครับถ้าน้ำจืดในลุงชาญแนะนำนะครับ นะครับ นี่กำลังลงเลยนะครับ พี่ใหญ่เกินไปอย่าเอามาลงนะครับถ้าเป็นน้ำจืดกุ้งจะปรับตัวช้า นะครับพอลงแล้วจะสีดนี่วันนี้ก็ลุงชาญพี่12 13ช่วยพอดีครับกำลังช่วยครับ ลงถึงกันลองไปสวยงามเลยครับไม่ขึ้นผิวน้ำเลย เนี่ยลักษณะกุ้งที่ดีครับแข็งแรงปรับกับสภาพน้ำนะครับเพราะกุ้งมาความเข้ม5นะครับในบ่อเราซ้ำนะครับใช้เวลาในการปรับสักประมาณ20 นาทีปรับน้ำในถังแล้วก็สามารถปล่อยลงได้เลยนะครับ ก็คอยมาติดตามผลกันนะครับว่าหลังจากนี้นะครับลุงชาญจะจัดการเลี้ยงนะครับผลออกมาจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้น้องยิมนะครับ ผู้จัดการยิมนะครับเป็นคนดูแลเหมือนเดิมครับนะครับโนแขกมากับแขกมานะครับน้องเบ้าน้องเบ้า นะครับน้องเบ้าโนวันนี้เอากุ้งกาญจนากันครับพาไปลงที่บ่อนะครับ มากันเดียวก็ลุงชาญเลยชุดเดียวกันเลยนะครับได้เป็นชุดเปรียบเทียบกันในการเลี้ยง นะครับหวัดดีน้องเบ้าหวัดดีครับ โอเคนะครับขอบคุณมากครับที่ไว้วางใจกุ้งกาญจนาน้อง